เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งเห็นอยู่ข้างหน้านี้ไม่ใช่อะไรครับ มันเป็นโรงยิมเก่าที่เราจะมาซื้อแล้วก็ปรับปรุงและพัฒนา เพื่อเราจะเปิดยิมนะให้ ผู้คนมาเล่นเอ้ยเอาตรงนี้ก็มีดิ อันนี้เป็นสวนสาธารณะหรือเปล่านะแบบ เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงกลางกันด้วยงั้น เราจะเปิดแข่งตรงนี้กันใช่ไหม เอาละฮะก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ทำการซื้อยิมก่อนครับเฮ้ย 5,000 เรามีตังค์ 10,000 นะครับ แล้วก็มี เลเวลเหมือนกันนะครับ ใช่มีเลเวลเอาละแล้วก็ ตั้งชื่อใช่ไหม เหมือนเดิมครับยิมเรา <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยน เอาใหญ่ๆไปเลยครับ สีแดงเหมือนเดิม เอ้ยมีโลโก้ด้วยครับ เอาละอันไหนดี วาดรูปเนี้ยสวยครับ เอาใหญ่ๆเหมือนเดิม จะได้ เห็นกันชัดแจ๋วนะครับ เอาละติดป้ายโอ้ แขนไฟแขนที่ถูกไฟไหม้นะฮะใช่รู้สึกว่าจะยก ดัมเบลนานไปหน่อยนะแขนเลยไหม้ <laughs> โอเคทำความสะอาดยิมครับเอ้าแล้วฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ยฝั่งนี้ก็ซื้อได้ครับ เขาประกาศขายอยู่เนี่ยราคามัน สูงเกินไปอ่ะ เรายังไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะ เอาละนี่ใช่ไหมยิมได้โอ้โหได้กว้างเหมือนเดิม อ๋อนี่สามารถ อัปเกรดได้นะแต่เราต้องมีเลเวล3อันนี้ห้องน้ำใช่ปะ สวัสดีครับไม่ใช่เดี๋ยวนะ <laughs> โล่งๆเลย อ๋อต้องซื้อของมาใช่ปะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวเก็บแผ่นกระดาษก่อนครับนี่ เขากันแบบกระจกเสียนะครับ กระดาษมีรูปอะไรบ้างเนี่ย ข้าวใช่ปะ โอเค เก็บขยะครับ แล้ว โอ้นี่ถังขยะ ทิ้งประ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่ถึงอะไม่ถึงเมื่อกี้วางก่อน ขยะ เอาละฮะเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาด กดแท็บแล้วก็มีที่ทำความสะอาดนะ มีรีแพร์ด้วยที่ซ่อม มีการจับมือด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> เปลี่ยนเป็นมือ นึกว่าจับมืออ่ะ อ๋อต้องคลิกก็แบบนี้เลย โอเคได้อยู่ครับ เอาละสะอาดเกลี้ยงครับแล้วก็อันนี้มันกระดาษไม่ใช่เหรอ โอ้กำจัดทิ้งได้เลยครับ ขยำขยำได้ โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาซื้ออุปกรณ์ก่อนครับอุปกรณ์เข้ายิม อันนี้ช็อปเฮ้ยนี่ไงฮะ เรามี 10,000 ซื้ออุปกรณ์อย่างน้อย2ชิ้นเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรที่มันถูกๆแล้วกันนะครับเขาให้ซื้อ2อย่างอ่ะ มี ที่ปั่นนะครับ แล้วก็ลู่วิ่ง โอเค 2 อันพอ <laughs> ของยกเรา เอาหรือเปล่าดัมเบลจังแล้วกัน เดี๋ยวนี้ ซื้อ แล้วก็ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ โอเค 4 อันเลยเหรอ แล้วก็มาทำการวางเลย อันไหนอะ ก็บอกให้กดแท็บ อ๋อ นี่ไงครับ อุปกรณ์สร้าง หันหน้าเข้าผนังเลยครับ โชว์เดะอุ้ย ได้เลย แล้วก็ลู่วิ่งครับ เดี๋ยวจัดเป็นโซนๆไปแล้วกัน อันนี้ มันอยู่หน้าห้องน้ำนี่ เดี๋ยวเราฝั่งนี้ดีกว่าครับ เอาหันหน้าออกเลย <laughs> จะได้ชมวิวด้วยครับ ตรงนี้ย้ายได้เปล่า โอเค สามารถย้ายได้ครับ แล้วก็เพิ่มมาอย่างนี้ นี่ครับ เอา2อันข้างๆเลย แล้วก็ นี่ ปั่นชมวิว เราขี่ได้หรือเปล่า เราใช้งานไม่ได้ แต่รู้สึกสภาพมันจะแบบ เก่าไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> เก่าแบบโคตรๆเลย ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ นี่ครับ ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า เราจะไว้ ในโซนห้องน้ำแล้วกัน ใช่ๆ เพราะว่าแบบ แยกกัน ชายหญิงนะฮะ เราจะขังรวมกันไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> จะอยู่รวมกันไม่ได้ เราเปลี่ยนได้เปล่า อ๋อ เราเปลี่ยนไม่ได้ครับ <laughs> ผมลืมซื้ออีกหนึ่งอย่างครับ คือถังขยะ ถังขยะ ถังขยะแบบพิเศษ น่าจะไว้ใน ยิมเรานะฮะ ถังขยะ นี่ วางเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวต้องไว้ในห้องน้ำหรือเปล่า ยังไง เดี๋ยวไว้หน้าห้องน้ำแล้วกัน นี่ครับ ห้องน้ำชายหญิงเหมือนกัน เผื่อเขาแบ่งส่วนๆกันไป ใครอยากใช้ไม่ใช้ หรือไว้มุมนี้ก็ได้นะ แต่ประมาณนั้นแต่ โอ้ เดี๋ยวนะ ถังขยะเขาให้วางใน <laughs> เดี๋ยว เปลี่ยนนะครับ ถังขยะเขาให้วางในนี้เลยครับ ในห้องเลย ห้องเปลี่ยน นี่ครับ ชายหญิงด้วย ชายหญิงด้วย เอาละเรียบร้อย เอาละ มีคนมาลงทะเบียนสมาชิกกับเราแล้วหนึ่งท่าน เอ้ย เป็นผู้หญิงซะด้วยสิฮะ เขาบอกว่าฉันต้องการลงทะเบียนเป็นสมาชิกระดับต่ำนะฮะ มี ID ฉันอยู่ ชื่อ เมเบลนะครับ นามสกุลช่างละกันนะครับ เขาบอกอยากเป็นขั้นต่ำนะครับ คือ low เลยอะ low class คือเป็นดาวเดียวใช่ไหม แล้วก็ลงทะเบียนชำระเงิน 400 การชำระรายวัน 100 นะครับ เหมือนการเช่ายิมอะ <laughs> โอเค ขั้นต่ำใช่ไหม จัดให้ครับ เอาละ ขอบคุณครับ เฮ้ย มาเช่าแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เราจะตามไปได้ไหม <laughs> เฮ้ย ไม่ ถ้าแบบ ตามไปได้หรือเปล่า อ๋อ เขาน่าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เข้ายิม เอาละลูกค้าคนแรก เอ้ยเรากระโดดไม่ได้นี่หว่า <laughs> ไม่นะ คุณจะทำให้ผมเสียการมองเห็นไปเลยนะถ้ากระโดดไม่ได้เนี่ย เอาละเปลี่ยนแล้ว มีโดนอะไรไหมเนี่ย <laughs> ไม่นะเราจะไม่โดนวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนนะฮะเราแค่ไปดูเฉยว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับใช่ใช่ แต่คิดอะไรไปไกลขนาดนั้นนี่ โอ้โห โลคาสนะ วิ่งแบบช้ามากเอ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้รูปที่มันเป็น ไอ้เท้าตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเปิดแมปได้ปะเฮ้ยเปิดได้ แต่ มันซูมออกซูมเข้าไม่ได้ด้วย คือร้านอะไร เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเป็นรูป เดี๋ยวนะ เจ๊ขี่อะไรมาเมื่อกี้ถ้าผมไม่เห็นเจ๊น่าจะขี่ไปถึงซอยนู้นเลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ผมเดินไปดูก่อนอันนี้คืออะไรเฮ้ย ร้านขายของแต่ไม่มีใครขาย เฮ้ยโอ้มีน้องหมาครับ รู้สึกจะเป็นหมาจรจัดนะครับเราสามารถรับเลี้ยงได้เฮ้ย ว้าว แต่ละพันนี่มันไม่ใช่หมาจรจัดและสภาพนี่เป็นหมาที่ดีเลยนะฮะ เอาอะไรดีเฝ้าร้านนี้นี่ต้องพันนี้เลยครับ พันที่ตำรวจเข้าไปซ้อมอ่ะไปฝึกอ่ะ ไอ้นี้ผมไม่น่าจะรับเลี้ยง <laughs> รับได้เลยเหรอ เฮ้ยตั้งชื่อไม่ได้เสียตังค์ใช่ไหมโอเคถ้าตั้งชื่อแบบโดนชื่อใครก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมไม่คิดว่ามันจะโดนชื่อใครหรอกนะคือแบบตั้งไปมั่วนะครับอ้าวละน้องหมา ตามมา น้องหมาเฝ้าบ้านนะไม่ใช่เฝ้ายิมเฮ้ยเรามีอาหารด้วย ระหว่างที่ผมกำลังจะเดินเข้าร้านไออาหาร สัตว์นะครับผมก็ได้บังเอิญไปเดินนี่เนี่ย คือ เราสามารถโทรคุยกับไอ้น้องหมาได้ด้วยอ่ะ <laughs> มันใช่เหรอ นะฮะคือแบบน่าจะอยู่ระยะไกลแล้วแบบโทรคุยหากันอะไรอย่างงี้หรือวิดีโอคอลอะไรอย่างงี้แบบเห็นหน้าตาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ใช่เหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวคอยไปทดลองกันนะครับเดี๋ยวผมมาซื้ออาหารก่อนนี่ใช่ป่ะ เฮ้ยมันเป็นอาหารเฉพาะหรือเปล่า อันนี้เอ้ยมีกาแฟด้วยเหรอ ให้น้องหมาเนี่ยนะ ใช่เหรอมีโคโคนัทด้วย หรือว่าเราไปกินเองวะเนี่ย <laughs> หรือซื้อไปขายในร้านอันนั้นก็น่าจะได้นะ โอเคเดี๋ยวซื้อ มาก่อน เท่าไหร่เอา 4 5พอแล้วมั้งโอเค พูเดียวพูเดียว ไป ไปเช่าน้องหมา เราไปกินข้าวกันดีกว่า เองน่าจะกินคนเดียวเอ้ยมีคนลงทะเบียนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเดี๋ยวมันต้องมีน้ำด้วย ผมซื้อน้ำ รอแป๊บหนึ่ง อย่าเห่าอย่าเห่าใจเย็นๆ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหิวใช่ไหม น้ำฮะ ไปสัก3 ขวด4 ขวดเผื่อเราได้กินนะ <laughs> เอาละเองจงไปเฝ้าหน้าร้านซะ เฮ้ยมี อ๋อยังคนคนเดิมอยู่ตกใจ อ้าวครับ เองก็อยู่นี่เสีย กด F นี่เลี้ยงดูครับ เขาน่าจะตามเราไปตลอดหรือเปล่าเนี่ย กด E R กด E คือนั่งนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าไม่นั่งอ่ะเขาตามใช่ไหมโอเค <laughs> ไม่คืออยากให้เขากินข้าวอ่ะงั้น นั่งตรงนี้ครับ ถ้าอยากกินก็กินไปถ้าไม่อยากกินก็แล้วแต่โอเคเขาสมัครในระดับ2ดาวพื้นฐานนะปูได้อยู่นะ โอเคขอบคุณครับเชิญเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะ สำหรับคุณผมไม่ตามไปถึงห้องนู้นหรอกครับแล้วแต่คุณจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ผม ไม่สนใจอ้าว ลูกค้ามาอีกแล้วหนึ่งชั้นอ่ะเดี๋ยวนะ เจ๊ลงทะเบียนร้านผม เฮ้ยหรือว่า มันจะมีอยู่ คนบางคนเขาไม่ได้ลงทะเบียนแล้วก็อีกบางคนมาลงทะเบียนเป็นสมาชิกใช่ปะ แต่บางคนเขามาเช่าเฉยๆอะไรอย่างนี้ หรือเราเปิดสาธารณะว่านี่ <laughs> โอเคช่างแล้วกันครับ สมัครในระดับเท่าไหร่ VIP หรือไม่พื้นฐานจัดมา อันนี้อย่าบอกนะเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้าน อ๋อมันมี2คนชิบหายแล้วหน้าตาเหมือนกันด้วยแฝดกันใช่ไหมนี่ <laughs> แฝดกันใช่ไหม เฮ้ยเอ้า ใครมาถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้วะเนี่ย เมื่อกี้เหรอ เดี๋ยวนะ เราต้องทิ้งในนี้ใช่ปะ ได้เลย บางคนก็มาแป๊บเดียวเอ้ยอ้าวอะไรนี่โอ้โหรอยเหงื่อเลยเนี่ย เกินไป <laughs> วิ่งแป๊บๆเหงื่อออกละ จะเร็วไปไหนฮะ เอาละลูกค้ามาหรือยัง เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันก็มีนะครับไม่ใช่แค่ ของของเราก็คือมีตรงนี้มีคนมาเล่นอยู่ เราเล่นได้หรือเปล่า ไม่ได้ฮะลูกบาสอะ เฮ้ยเอาเราตบได้ด้วยเหรอ หรือว่าจะมีการขโมยเกิดขึ้น เอาละฮะถ้ามีคนขโมยของใน ยิมของเราแล้วก็เฮ้ยมีเหม็นเน่าด้วยครับ เฮ้ยหรือว่าเราซื้อห้องน้ำมันมีห้องน้ำอยู่ เพื่อแบบมีคนอยากใช้บริการนะ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 6,000 เดี๋ยวเราซื้อของให้ลูกค้าก่อนครับต้องมีห้องน้ำอะไรสิ อันนี้มีแบบเครื่องดื่มนะแบบที่นอนพักผ่อนแล้วก็ตู้กดเอาละ ตู้กดมันอันนี้มันซื้อของ มีล็อกเกอร์อันนี้มีห้องน้ำแต่เราต้องไปเลเวล4ก่อน ล็อกเกอร์ใช้ ทำอะไร ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องรอเลเวลมีทีวีด้วย <laughs> มีป้ายโฆษณาอะไรต่างๆครับโลโก้นู่นนี่นั่น อันนี้เป็นผนัง เอาล่ะเดี๋ยวซื้อที่ออกกำลังกายเพิ่มแล้วกันนะขอดัมเบลมา โอเคที่ดึงผมไม่รู้กันว่าชื่ออะไรนะครับอ้าวมีคนลงทะเบียนนะครับ พื้นฐาน จัดมา เอาละใครอยากต้องการออกกำลังกายเพิ่มเรามีดัมเบลมาให้คุณแล้วฝั่งนี้แหละ ข้างไหนข้างหน้า นี่ดัมเบลครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคฝั่งนี้ด้วยแล้วกัน นี่ มันจะออกด้วยจัง <laughs> ตอนนี้เราเลเวล2อยู่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องรอเลเวลครับ โอเคเราซื้อของในระดับที่เป็นระดับกลางๆนะครับคือ เลเวล1มา เพราะแบบ ตอนนี้ต้นทุนยังไม่มีครับ นี่ครับดูสิดูสภาพเป็นไม่น่าทำไมมันเป็นสีเก่าๆซีดๆอาจจะเป็นของมือสองก็ได้ นี่เป็นพรมฮะ เฮ้ที่ออกกำลังกายเหมือนกันใช่ แบบเฮ้ยมีคนลงทะเบียนสมัครสมาชิกขอ VIP เหอะ ใช่ครับร้านเรายังไม่ถึงระดับนั้นโอเคครับแค่นี้ผมก็พอใจแล้ว ที่มีคนเข้าร้านน่ะนะ ใครเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนนานจังวะ มีคนต่อคิวอยู่นะอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมมีคนต่อคิวอันนี้ก็ไม่มีขยะครับ โอเค มันมีเวลาหรือเปล่าโอ้มีครับตอนนี้บ่าย 3เฮ้ยน้องหมานอนแล้ว เดี๋ยวเราจะโทรยังไงครับ คอด็อกคือผมไม่เข้าใจ อ๋อเรียกเหรอ <laughs> นั่งนี้ก่อนโอเคแล้วสมมติเรากดไกลๆได้ป่ะ เฮ้ยได้ครับแบบเราอยู่ที่อื่นอะไรอย่างงี้นะครับ แบบเรากำลังจะไปกัดกับหมาอีกตัวอื่นเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> กำลังจะไปที่อื่นแล้วเราก็เรียกเข้ามาเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้โอเคนั่งที่นี่แล้วก็อาหารมีนะเอ้ย อย่าเพื่อนอย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องสุนัขผม ไม่งั้นคุณได้เป็นดอนได้แน่ มีขยะหรือเปล่าไม่มี ตอนนี้ตังค์ 5,000 ผมก็ยังแบบเหลือๆอยู่นะครับมันมีของอะไรเพิ่มเติมเปล่าเฮ้ยล็อกเกอร์เดี๋ยวซื้อของเพิ่มดีกว่าเผื่อจะได้เพิ่มเลเวลเร็วๆแบบให้ลูกค้ามาเยอะ ล็อกเกอร์ขอ เอามาเยอะเกินไปแล้วเปล่าเนี่ย แล้วก็มานั่งสองโอเค มานั่งพักน่าต้องแบบ นั่งในหน้าที่นี้เลยนะครับ อย่าบอกนะต้องวางในนี้ โอ้โห รอคิวกันใช่ปะ <laughs> แบบรอคิว เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ฝั่งนี้ด้วยโอเค เฮ้ยเมื่อกี้วางมุมไหนมุมนี้ใช่ปะโอเคครับ อันนี้อะไรล็อกเกอร์ต้องอยู่ในนี้อยู่แล้วครับ ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้มีใครฝากของไว้เผื่อมีใครฝากนะ ผมซื้อมากี่อันวะเนี่ย เอาละ ผมซื้อมา3อันเหรอ เอาละเราต้องไปซื้อเอ้ยมีคนมาอีกแล้ว สมัครระดับไหนพื้นฐานโอเคผมครับ คนต่อไปเลยคนต่อไปแนะนำตัวครับ พื้นฐาน เอาอีกแล้วตังค์เราได้เยอะจัดๆเลยฮะ ซื้อเพิ่มเดี๋ยวซื้อล็อกเกอร์เพิ่มแล้วกันเอาละเดี๋ยวไอ้โซนเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้เขาไม่เก็บเข้าที่เหรอเฮ้ยใครที่เล่นแล้วไม่เก็บเข้าที่ระวังนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นอีกนะฮะกรุณาแบบ เล่นแล้วเก็บด้วย ใช่ครับ ไม่งั้นผมจะจำหน้าคุณไว้แล้วก็ รอบหน้าน่ะโดนกันแน่ <laughs> เผื่อแบบมีคนอื่นมาเล่นหรือไม่ก็แบบคนอื่นสะดุดนี่ อุบัติเหตุได้เลยนะ โอเคเดี๋ยว ทำความสะอาดก่อน โอเคเรียบร้อย พี่คนนี้หรือเปล่าเห็นเล่นบ่อยๆ <laughs> ผมว่าถ้าจะมี VIP อ่ะผมว่าต้องเป็นแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โหกินเหงื่อกินแรงมากนะในร้านเรานะตอนนี้ คือแบบมันไม่มีห้องน้ำอ่ะดูต้องรอเลี้ยวสี่ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกค้าเดี๋ยว ต้องรอก่อนนะ คือเลี้ยวร้านผมยังไม่ได้เพิ่มเอา ใครซื้อผ้าหมดที่อีกแล้วใช้แล้วไม่เก็บด้วยโอ้โห เกียบไปครับเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเย็น อย่านะ เราตบได้ใช่ปะ มันขึ้นสีแดงอะแบบ ไปลวนลามเขาใช่ไหมฮะไปลวนลามเขาใช่ไหมน้องหมาตามมาเลยกัดมันกัดกัด ไปลวนลามเขาใช่ไหมฮะฮะ ฮะฮะ แต่น้องหมาเราไม่สนใจอะไรเลย <laughs> ไม่มันขึ้น สีแดงเราน่าจะทำลายได้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าไม่ขึ้นเราน่าจะโดนสวนหรือเปล่า ไม่โดนนะฮะ แต่เราอาจจะ โดนในอย่างอื่นแทนอย่างเช่นเขาจะไม่มาร้านเราอีกเลย <laughs> ว่าแล้วทำไมผมเห็นหน้าพี่แกแปลกๆนะฮะแบบเหมือนว่าหน้าของเราหืนขึ้นมานะฮะ โอเคช่างพี่แกไปเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีอีกแล้วนะใช่ครับ เฮ้ยทำไมมันขึ้นสีแดงอะเฮ้ยหรือว่ามันพังเป็นนี่ว่าเดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าเรามีนี่ครับรีเพย์เราซ่อมเหรอ อ๋อนี่ครับ โอ้ยใช้นั่งขนาดนั้นเลย <laughs> ถามจริง นี่ครับมันเตือนบอกว่าให้รีเพย์ โอ้มันเป็นของมือสองใช่ไหม โอ้ ของอะไร พูดจะมาง่าย เอาละขอระดับพื้นฐานมาก่อนเลยแล้วกัน สมัครมาครับใครอยากสมัคร พื้นฐานอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเรากด VIP ให้เลยได้ป่ะ <laughs> โอ้อยากมีห้องน้ำให้เขาเร็วๆจัง กลัวจะถึงเลเวล 3-4 โอเคตอนนี้เราเลเวล 3 แล้วก็มีพื้นที่ปลดล็อกครับ ใช่อุ้ยเอ้าเรามีค้อนด้วยเหรอ ทุบ ทุบ ขยายพื้นที่นิดนึงคืออะไรตรงนี้ ห้องน้ำหรือเปล่า ทำเป็นที่อาบน้ำได้เลยนะฮะ มีดูด้วยมีดูด้วย น้องหมาจัดการเลย โอ้เงียบกริบ <laughs> ไม่ได้สนใจเลยฮะ พังไป สนุกกันเลยเชียว อ่ะ ฮะ เฮ้ยมันเป็นร้านเหรอ ร้านอะไรฮะนี่ เฮ้ยไม่ใช่ยิมธรรมดาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บของก่อน ทิ้งขยะเอ้ยมีคนลงทะเบียนรอแป๊บหนึ่งฮะ น้องหมาเราง่วงแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคลูกค้า ธรรมดา นี่จัดมา เอาอีกแล้วไม่มีคนเก็บอีกแล้วดัมเบลตลอดเลยฮะ <laughs> ขี้เกียจเก็บมาเนี่ย พี่คนไหนวะอยากรู้จริง เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้จะพังแล้วนี่ว่า นี่ครับเปิดร้านเป็นผู้จัดการไม่พอครับ มีช่างซ่อมด้วย เราต้องมีความรู้ทุกด้านนะไม่งั้น ร้านเราได้ เจ๊งกันมากเลยนี่ โอ้นี่เป็นบาร์วิตามินบาร์เหรอวิตามิน อ่านถูกใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยอ๋อเป็นแบบพวกขายโปรตีนหรือวิตามินอะไรแบบ ของเสริมใช่ไหม ว่าเราต้องไปซื้อของมาใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องการอะไรในนี้โอเค เปิดก่อนคลาส โอ้เราต้องซื้อครับ 3,000 จัดมา โอ้ โคตรสวยครับ ต้องการน้ำแล้วก็ โปรตีนนะครับ powder โอ้เป็นเวย์นั่นเองเด้ เราต้องไปซื้อแถวนู้นใช่ไหม จัดไปครับ ไปเลยไปเลยซื้อไก่เหรอ ซื้อกี่ชิ้นชิ้นเดียวเดี๋ยวนะผมจำได้ว่า ไอ้เครื่องดื่มว่ามันใช้น้ำใช่ป่ะ ใช้น้ำเดี๋ยวซื้อน้ำไปก่อนแล้วก็ powder อันนี้ใช้เปล่าไม่ใช่ เฮ้ยโอ้มีแบบซื้อเป็นลังด้วยครับน่าจะถูกกว่ากันแต่นี้เรายังไม่ได้ใช้ เครื่องดื่มอันนั้นอยู่ไหนวะ โปรตีนนะฮะ นี่ไม่ใช่อ่ะ มีแต่กาแฟ อาหารหมา <laughs> โปรตีนอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันไหนอะ เฮ้ยไม่มีขายเหรอ เฮ้ยเอา โอ้นี่ไง เวฮะเว ซื้อไปลองก่อน <laughs> ซื้อไปลองเผื่อลูกค้าอยากได้เอ้ยเดี๋ยวมันรู้สึกว่ามันต้องซื้อหลายๆอันเดี๋ยวน้ำซื้อไปเลย เดี๋ยวให้น้องหมาด้วยครับ จัดไปเดี๋ยวนี้เราต้องไป อกไก่ก่อนครับอกไก่เน้นไก่นะครับเพื่อเน้นกล้ามเนื้อ สรุปคนที่เข้ามาในร้านนี้คือแบบกล้ามเนื้อเขาเพิ่มสักคนไหม <laughs> หรือมีแค่เราวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอดูฮะว่าจะมีแบบคนเพิ่มกล้ามเนื้อหรือเปล่า นี่ไงเอ้ยโอ้มัน ก็คือของมันมีอยู่แล้วครับ คือแบบมี5อย่างเลยอะไรบ้างก็ไม่รู้ นี่เอาไก่ไปใส่ก่อน กี่ชิ้นชิ้นเดียวซื้อมาชิ้นเดียวนะครับ อบไก่ เดี๋ยวผม แช่แล้วก็ต้องเอามาอบใช่ไหมเฮ้ยแช่ใครกิน อ๋อมีสามารถเพิ่มไมโครเวฟได้อีกครับแต่แค่นี้ก็ เอาไปขายใช่ไหมหรือเรากินวะเนี่ย ลูกค้ามีใครสนใจไหมครับ หรือเรากินเอง แล้วคือ เอาไปไหน <laughs> เขาบอกให้ปิดยิมแล้วกลับบ้านประเด็นคือแล้วไอ้ข้าวผมวะ <laughs> ข้าวผมทำไงมันยังติดอยู่เลยอ้าวหายแล้ว <laughs> กดออกคือหาย แล้วข้าวผมอยู่ไหนโอ้อยู่ในเวฟอยู่เฮ้ยหรือว่า ผมมาแช่ได้เปล่าเดี๋ยว แช่ก่อนแช่ก่อน ไม่ได้ งั้นโอเคปิดไว้ครับแล้วก็ปล่อยไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอน เลยแล้วกันนะครับ ปิดยิมปิดยิม กลับบ้านแล้วบ้านเราอยู่ไหน เอ้ย ผมว่านะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ กลับมาเปิด แล้วก็ เอาข้าวไอเนี้ยไปกินที่บ้าน เอาแล้วประเด็นคือผมถือกลับไปได้ มันเอาออกมาอย่างนี้ไม่ได้อะดิระวางข้างนอกก็ไม่ได้ด้วยโอเค โกโฮมแล้วกันเอ้ย คือเดี๋ยวแป๊บนึงผมสับสนมึนงงอยู่ อันนี้มันปิดอยู่เดี๋ยวข้าวไปกินที่บ้านด้วยเลยครับ นะถือไปยิมไม่ต้องปิดอะเปิดอย่างเงี้ยแหละน้องหมาเฝ้าอยู่โอเค เรา let's go บ้านเราเลยดีกว่านะครับ มือไม่ถือข้าวเลยน่าจะใช้ ปากหิ้วไปหรือเปล่าเอา ทางจัน ไม่นะผมนึกว่าจะมีทางทะลุไป เดินอ้อมใช่ไหมดิ ไกลจัดเลยหรือเปล่านี่ใช้ทางลัดตรงนี้ได้ หรือทางตันดีกว่า <laughs> เยอะเลย โอ้ยบ้านเราอยู่ในโซนนี้นี่ว่าโซนรับเลี้ยงน้องหมาอ่ะ เดี๋ยวคือผมเปิดประตูไม่ได้อีก โอเคนอนครับ Go sleep in the บ้านนอน ไปอ้าวน้องหมาอยู่บ้านเฮ้ยเดี๋ยว เราไปเฝ้ายิมด้วยไป น้องหมาไปยิมกันดีกว่า เหมือนเราจะเป็น คนจรจัด หรือเปล่านะครับคนเร่ร่อนแล้วแบบมาเปิดยิม <laughs> ดูบ้านที่แบบเช่าเอาซะแบบ โคตรจะสมโซ่เลยนะฮะประมาณนั้น อ้าว ยิมอยู่ฝั่งนี้ <laughs> โอ้มีคนมาแต่เช้าเลยอยู่ดีครับ พื้นฐานโอเคขอบคุณครับ เชิญตามสบาย คือข้าวผมก็อยู่นี่นะกินได้ปะ กินไม่ได้ <laughs> แล้วอะไรครับนี่ โอเคแล้วอันนี้คือ อ๋อนี่เป็นลูกค้าได้นะครับเดี๋ยว กดใส่น้ำ100%แล้วก็น่าจะมีลูกค้ามากินนะครับเราสามารถกดได้หรอ เฮ้ยนี่ไงครับ แล้วก็วาง เอาไม่ใช่ดิอันนี้เอาทิ้งใช่ป่ะ ไม่คือ โอ้เราเติมน้ำไว้ให้แบบลูกค้าได้หรอ มีหรือเปล่ามีใครสนใจไหมครับโกโก้สักแผงไหมทำโกโก้ใช่ป่ะ เฮ้ยมีคนมาสั่งครับ ฉันต้องการโกโก้โปรตีน เอาละ ขอบคุณครับเอ้ยได้ตังค์ด้วย จัดมาใส่อีกครับแก้วเรามีเหลือๆแล้วก็น่าจะมีคนสั่งข้าวหรืออะไรด้วยนะครับ เราต้องไปซื้อของมาเพิ่มใช่ เอาละฮะหนึ่งท่านมาแล้ว คือไม่ได้เปิดยิมเฉยๆใช่ไหมโอเคหนึ่งแก้วจัดไปครับ เพิ่ม เราไปซื้อมาเพิ่มอีกเหลือ 10% เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านชัวร์เลยครับ เอาไป เวย์โปรตีนเพิ่มกล้ามเนื้อ โอเค ลดเมื่อยลดอะไรด้วย <laughs> มีลูกค้ามาอีกแล้ว อาโรคาส ร้านผมเป็นร้านลายดาวนะพี่ทำไมพี่ทำแบบนี้ไม่ โอเคนะครับก็เดี๋ยวในสำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่เพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามา เปิดยิมกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวใน part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปกันด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามด้วยและถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ